พวกลูกหลานขาดศรัทธาจังได้มาซอยเว้า น้ำเจ้า คู่สัวคน เดละนอ หนอแฟนเอ่ย นี่ละวีระเอ้ย ตอนนี้ ก็เป็นเวลา หลายเดือนล่วงมาแล้ว ตั้งแต่เฮาออกจากบ้านมาหาการหางานทางกรุงเทพกรุงไทย ก็ยังบ่ทันได้การได้งานอยู่ ส่วนว่าเงิน ที่พี่นางโตนะเอาใบหน้าไปจำให้มาเป็นคารถคาล่าให้มาเป็นทุนคา ก็ใส่ซื้ออยู่ซื้อกินจนสิเบิด หาลังมือ ไอ้บุญลือ กับพาน้องกับมู ไปหาขอนอนนำหลวงพ่ออยู่วัด เป็นจังใดล่ะเมื่อยล่าลำบากบ่มานำอาย
ไอ้บุญลือ บอกถึงว่าแล้ว มันก็เมื่อยอยู่นั่นล่ะอ้าย แต่ว่าที่เมื่อยกว่านั้นน่ะ ถ้าเฮาหาการหางานบ่ได้นะ เฮ็ดจังไดเฮาสิได้เงินกลับขึ้นไปไทยที่ให้ที่หน้าที่เฮือนล่ะอ้าย
กะจังว่านั่นล่ะที่ละเห็นบ่พุ่นอยู่ทางพุ่น มีป้ายปิดประกาศรับสมัครคนการคนงานป้ายบอกไง ไอ้บุญลือก็เลยคิดว่า สิพาที่ละแล้วก็หมู่พวกหลายๆคนเนี่ย เข้าไปถามสมัครการสมัครงานลองเบิง เพื่อเพิ่นมีตำแหน่งการตำแหน่งงานว่างให้หมู่เฮาเฮ็ดสนอก
แม่นงานหยังหมู่ผมก็บ่เกี่ยงดอกอ้าย
แต่ว่าที่ละสังเกตบ่ว่า ขอความระบุไว้ อยู่ทางใต้ป้ายนั้น เป็นหยังจังบอกว่า รับสมัคร ตั้งแต่ผู้ชายโสด รับสมัครแต่ชายโสดรับสมัครแต่คนบ่มีลูกมีเมียซั่นเด้เดี๋ยวนี้ เอ๊ แล้วถ้าหากว่า จังไอ้บุญลือนี่ พาที่ละแล้วก็หมู่เขาไปสมัครการสมัครงานเฮาสิได้เหตุการณ์เหตุงานบ่ล่ะล่ะ เพราะว่าไอ้บุญลือนี่มีลูกมีเมียแล้วซั่นเด้เดี๋ยวนี้
ห่วย ถ้าว่าจังซั่นนี่ ถามว่าไปล่องเมืองหม่องนี่เฮาสิได้เฮ็ดการเฮ็ดงานจักเทื่อบ่อ้าย
ลองถามเพิ่นเบิ่งติลาวีละ
หรืออ้ายมีความคิดจังไดก็เว้ามาเบิ่งดูล่ะ
คันสั่น มาฮอดป่านนี้แล้วเป็นหยังก็เป็นกัน เดี๋ยวอ้ายสิลองไปถาม เพิ่นเบิ่งหาจะเพิ่นเมตตาหาจะเพิ่นรู้ตนเฮาเนาะล่ะเนาะ
คอยเว้านำเพิ่นเอาอ้าย
เอ โรงการโรงงานนี่มีคนอยู่บ่น้อครับ หมู่ผมว่าสิมาสมัครการสมัครงานสันดอกครับ มีผู้อยู่บ่ครับ
เสียงผู้ใดล่ะค่ะคุณนายเอิ้นอยู่นั่น
เอ้า โมเมนคนมาสมัครการสมัครงานบ่
สั่นบอก
ออกไปเบิ่งกันนะ
เดี๋ยวอีสันออกไปเบิ่งคนนะค่ะคุณนาย
ไป
คือส่งมิตรแต่ละอ้าย
ไปเบิ่งกระโดด
คือเป็นโรงงานหลังคือส่งมิตรแต่ละลาวีละ
จังว่า
อ้าว
เอ้า
เจ้านายครับ สงสัยสิเป็นเจ้าของโรงงานแท้ๆสวัสดีเพิ่นเด้อล่ะเด้อพากันสวัสดีเพิ่นเด้อหมู่
ครับผม
สวัสดีเพิ่นเด้อล่ะที่ละ
ครับผม
เจ้านายครับ หมู่ผม3-4 คน สวัสดีครับเจ้านาย
สวัสดีครับคุณนาย
โอ้ย บ่ต้องหวัดดีก็ได้ดอกค่ะอีสันบ่แม่นเจ้านายดอกค่ะ
เอา บ่เป็นเจ้านาย
แล้วเป็นไผบัดนี้อ้าย
เป็นหยังสันครับคันบ่เป็นเจ้านายนั่นน่ะ
อีจันเป็นขี้ข่าเพิ่นค่ะ
โอ้ยเนาะ โอ้ยเสียฟอร์มเลยไอ้ละว่าเป็นเจ้านาย
สมพ่อบ่มีราศีความเป็นเจ้านายจักเม็ดล่ะแม่อ้าย
อันบ่ทราบว่าหนุ่มๆทั้ง3-4คนนี้มาเฮ็ดหยังกันน้อค่ะ
คือจังซีดอกครับ คือว่า หมู่ผมนี่มาหาการหางานทำ เดินทางมาจากทางอีสานบ้านนอก บังเอิญผ่านมา หน้าโรงงานใหญ่แห่งนี้ เห็นป้ายปิดประกาศรับสมัครคนการคนงาน บอกว่ารับสมัครแต่คนงานผู้ชายหมู่ผมก็เลยอยากมาสอบถามว่า พ่อสิมีตำแหน่งงานว่างให้หมู่ผมเฮ็ดบ่สันดอกครับ หมู่ผมว่าสิมาสมัครงานสันดอกครับ
ตำแหน่งนี่ว่างหลายหลายค่ะ
ว่างหลายๆติครับ
เอาจังสี่
ว่างหลายอยู่ปะนะล่ะ
ตอนนี้นะคุณนายนะถ้าอยู่ในออฟฟิศเข้าไปนะเซ็นใบสมัครกับคุณนายอยู่ในออฟฟิศได้เลย
คันจึงสั่นกา ให้คุณคนสวยนะ นำทางพาหมู่ผมไปเลยครับ
ตามอีสันมากค่ะ
ผมคือตื่นเต้นแท้อ้าย
เพิ่นสิรับเฮาบ่ละล่ะ
สิได้เฮ็ดงานกับบัดนี้ละอ้ายผมคิดว่านั่นนะ
แต่ว่า
คุณนายคะ
มันเป็นจังไดก็จะเฝ้าให้เพิ่น
ว่าจังไดเลขาใหญ่
เขามาสมัครงานอีหลีค่ะคุณนาย
ฮู้ว่าอ้ายมีเมียแล้วเด้อล่ะเด้อ
มาสมัครงาน
มีแต่ผู้บ่าวโลๆค่ะคุณนาย
โอ้ ย ล่วงอกไปจักหน่อย
ล่วงอกเสียมาล่วงอกเอียง
ขอโทษ
นี่ค่ะคุณนายของอีสันชื่อว่าคุณนาย สาลีค่ะ
ฟาดคนงาน
<coughs> คุณนายครับ บุญลือแล้วก็ที่ละ พร้อมกับหมู่3-4 คนนี้ สวัสดีคุณนายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไหวไปนู่น
สวัสดีทุกคน โอ้ หน่วยการคือดีแท้ละมึง
เข้าสเปคแล้วค่ะคุณนาย
พากันมาสมัครการสมัครงานแมนบอ
พากันมาสมัครการสมัครงานสนดอกครับคุณนาย ออกบ้านมาหลายเดือนแล้ว หางานทำบ่ได้จักเถื่อไปโรงงานใด ตำแหน่งงานเพิ่นก็เต็มเบิดสันเด้ครับคุณนาย บังเอิญว่า บุญลือแล้วก็ที่ละ กับหมู่อีกสองคนน่ะผ่านมาทางนี้เห็นป้ายปิดประกาศอยู่หน้าโรงงาน เลยอยากมาสมัครงานเฮ็ดงานนำคุณนายสันดอกครับบ่ทราบว่า โรงงานของคุณนายน่ะ พอสิมีตำแหน่งการตำแหน่งงานว่าง ให้บุญลือแล้วก็น้องพร้อมกับหมู่อีกสองคนน่ะได้เฮ็ดได้ทำบ่ครับคุณนาย
เว่าเพื่อเลียงตำแหน่งว่างนะมันมีหลายเยอะแยะที่สิให้เฮ็ด แต่ว่า ก่อนสิพากันเข้ามานี่พากันเห็นป้ายบ่เขาระบุเขียนหยังไว้แน่
เพิ่นคือว่าจังซั่นล่ะล่ะ
ผมกับพ่อได้อ่านอยู่ครับผม คำสุดท้าย เพิ่นว่ารับเฉพาะคนโสด ซึ่งผู้นี้ก็โสดครับ ผู้นี้ก็โสด ผมก็โสด แล้วก็
ตัวหลุดเนาะหล่ะเนาะ คันบ่ตัวก็สิบ่ได้งานนี่ ตัวหลุดเนาะ
จังซั่นก็เอาตัวอ้าย
คุณนายครับ ผมกระโสดครับคุณนายหมู่ผมทั้งเบิด4คนนี่ บ่มีลูกบ่มีเมียจักคนดอกครับ
โอ้ ว่าจังสั่นว่าแหมบ่ท่านมีลูกบ่มีเมีย
แม่นล่ะครับคุณนาย
นึกว่า
จะปากเด้อล่ะ
เบิ่งสังเกตแล้วนึกว่าพากันแบบว่า เป็นคนต้มตุ๋นน่ะขี้ตัว เลยอยากถามไทยเบิ่ง เลขาใหญ่
ค่ะคุณนาย
ในเมื่อว่าเฮาที่ได้รับการค้นการค้นงานเขามาเหตุการณ์เหตุงาน มันก็ต้องมีการสัมภาษณ์เด้
ต้องมีการสัมผัสก่อนเข้ารับงานเป็นบ่ค่ะคุณนาย
แมนฉันเลยว่าสิให้เลขาใหญ่นี่เขาไปสัมภาษณ์เขาลองเบิง
ได้เลยค่ะคุณนาย <coughs> อันภาษาว่าพ่อหนุ่มคนแรกนี่ซื้อว่าจังใดเนาะค่ะ
ผมนี่ติครับ
แมนค่ะ
ผมซื้อบุญลือครับ
บุญลือ
แม่นล่ะครับ
ไอ้ยัก อันคนสองนี่ซื้อว่าจังไหนเนาะค่ะ
ผมชื่อว่าวีลาครับคุณคนสวย
ซื้อว่าวิละ มึงไม่ต้องนอนเว้นละอีหนู อันคนสามนี่ซื้อว่าจังไหนเนาะค่ะ
ผมซื้อมานะครับ
มานะ มึงไม่ต้องว่างงานแล้วนะ อันผู้สุดท้ายหมูนี่ซื้อว่าจังใดเนาะค่ะ
ผมบอกครับ
แมนค่ะ
หน้าที่ครับ
ซื้อหน้าที่
ครับ
ไม่ว่างงานแล้วนะหนู คุณนายขาคุณนาย คุณนาย พอหนุ่มทั้งสี่คนนี่นะผ่านเรียบร้อยฉลุยแล้วค่ะคุณนาย
ผ่านทะลุเลยแม่นบ่
แมนค่ะ
ในเมื่อว่าผ่านทะลุแล้ว ได้บอกเขาบ่ว่า สัมภาษณ์ว่าผ่านแล้วก็คือว่ารับเขาเข้ามาเหตุการณ์ในงาน
ตอนนี้อันเรื่องลับนั่นอีสันบ่ท่านได้ว่าเลยค่ะ
บ่ได้ว่า
ค่ะอีฉันสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งซื่อๆนะคะอันเรื่องลับนี่สิมอบให้คุณนายนะคะ
จ้าบ่เป็นหยัง นี่คุณทั้งสาม
ครับคุณนาย
ในเมื่อว่าหมู่เจ้าสัมภาษณ์ผ่านไปแล้ว ก็โอเค ฉันรับเขาเหตุงาน
แสดงว่า เพิ่นรับเฮาเข้าเฮ็ดงานแล้วละ
เฮาสิได้เฮ็ดงานแล้วอ้าย
แสดงว่า คุณนายน่ะรับหมู่ผมทั้งเบิดนี่เข้าเหตุการณ์เฮ็ดงานในโรงงานของคุณนายแม่นบ่ครับ
แม่นแล้ว
หมู่ผม ขอบพระคุณความเมตตาจากคุณนายหลายๆครับคุณนาย
ขอบคุณครับคุณนาย
จ้าขอบคุณบ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ขอบคุณคุณนายเป็นอย่างสูง
เอาจังซี่
ที่เมตตาคนที่อยากเฮ็ดงานนะที่เมตตาคนที่อยากได้งานการทำอย่างพวกผม
เอาจังซี่ เมื่อนี่น่ะ พากันไปพักผ่อนหาเตรียมที่หลับที่นอนหาห้องให้อยู่ ถ้าจังสั้น เมื่อเอื้อนเศร้า จังคอยเข้ามา ในโรงงานมาเบิ่งการเบิ่งงานว่าผู้ใดสิเฮ็ดในตำแหน่งไหนผู้ใดสิเฮ็ดหน้าที่ใดเดี๋ยวสิให้เลขาเป็นคนมอบหน้าที่ให้ทุกๆคน
เริ่มงานมื้ออื่นเลยแม่นบ่ครับ
แม่นแล้ว
ดีแท้ละเฮาสิได้เริ่มเฮ็ดงานมื้ออื่นเลย ไป
เลขา
ค่ะคุณนาย
คุณนายเราสิพาเฮาเข้าไปพักว่าซั่น
เมื่ออื่นเขามาพาคนงานพวกนี้เขามาเบิ่งการเบิ่งงานอยู่ในโรงงาน แล้วก็บอกเขาไปว่า
ไปว่า
เลี้ยงค่าแรงน่ะ บ่ต้องเป็นห่วง ให้หลายก็ค่าแรงขั้นต่ำ เพราะว่า มีแต่ผู้หล่อ
คุณนายนี่ ตาคมนี่บ่คอยเลยนะคะเรื่องนี้นะ
ๆใจเย็นๆแมน
เงียบไปก่อนแม่นบ่คะ เดี๋ยวไก่ตื่นแม่นบ่คะคุณนาย
แมนแล้ว ถ้าจังสั้น ปะ มาเฝ้าพาคนงานไปหาห้องพักของเศร้า มันสิบ่ได้ซ่ามาเฝ้าไปเนาะ
ค่ะคุณนาย
ตอนนี้เด็กเด็กคอน ฟังเสียงกาว่าวอนฟังเสียงเขา มันห้องอ่าง พ่อแม่เอ้ยลมสะบาดดอกพาดปีน สาขาไม่ดอกปีนหัน ปีเดือนจันทร์วันจอ ปอแปะปีนไป เดือน11ออกใหม่ ออกพรรษาลาพระเจ้ากฐินเข้าดอกวัดว่า เขาในนาก็เหลืองกวย ฝูงงัวควายก็เริ่มปล่อย พ่อแม่เอ้ยควายไปลามใส่หญ้า ต่อเฟืองนั้น บอนเกี่ยวเข่าออกแล้วป่าผัดขอนอยู่ไหนา พวกพ่อหลวงแม่ป่า เพิ่นสมซื่นยินดี พวกที่มีนาเดียวเขาเกี่ยวโฮมลานแล้ว แม่นว่าแถวทางกำชัยภูมิหรือขอนแก่น แดนเชียงยืนบอนซาตึง โอ้ยหลานน้อย ได้ส่งพร มาวอนทาน
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
พี่น้องเอ๋ยเวลาล่วงเลยไป ตั้งแต่ผัวออกบ้านไปหาทำงาน สาวบัวลอยบ่ได้ข่าวบ่ได้ข่าวจักเป็นจังใดบ่มีหูฉากนี้นำพาพี่น้องพบพ่อกับสาวบัวลอยพร้อมกับดวงเดือนดวงดาวลูกสาวทั้งสองคนอีกฉากหนึ่งตอนนิทานกันได้เลยพี่น้อง
เอาสำเนียงเสียงอ่อน อย่าเฝ้านี่เมื่อนอนกำลังจอนนิทานใส นิทานลำสมัยใหม่แทรกก่อนเดินและเต้นผู้เคยฟ้อนอ่อนแอว ปีนี้มาอีกแล้วผลงานใหม่พวมสดใส ผู้ฟังเคยชิมรส เรื่องเก่าเดิมแล้วนอจา แฟนเมตตาหลายหรือน้อย ยังรอคอยบ่ได้ห่าง มีสถาวาจางทั้งหลานหน่อยขอบพระคุณ ขอเทิดทูนซึ่งใน ไมตรีจิต เป็นดังมิตรไม่ลืมลานำพาลาน มอบงานให้ศิลปินได้ทำงาน แฟนสงสารหมอลำช่วยคำจุน ให้ร่ำรวยให้ลำเลิศประเสริฐศักดิ์ เป็นที่รักเงินทองกองเกื้อหนุน ทำสิ่งใดใดได้จงเพิ่มพูน โรคหลายส่วนสิ้นไป อย่าให้ มา เอาว่าจะวันทานฝากผลงานชิ้นใหม่ พ่อสอเก่าให้สดใส พ่อสอใหม่พวกพี่น้อง จะเล่นลำบ่ทุกจน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ อ้ายบุญลือก็ได้ไปทำงาน 2-3 เดือนเข้ามาแล้ว สมือนี้ ก็ถือว่า ฐานะทางบ้าน ของบัวลอยเองก็ดีขึ้นกว่าเก่าหลาย อ้ายเอ้ย
อ้ายนี่ดีใจหลายหลายบัวลอย บักบุญลือเนี่ย มันก็เฮ็ดคือคำมันเบาอีหลีเนาะ ว่าบ่เล็ก
สมคำเบาอยู่ตะละอ้าย
สมคำเบาอยู่เนาะ
โอ้ยมันก็เฮ็ดสมหน้าสมตาสมมันก็รับปากอันคอยไว้อยู่แล้วไอ้ทองสุก ส่งเงินส่งคำมาให้จังสี่มันกับคอยก็หายห่วงเงินดอกของพ่อกำนันเพิ่นอยู่
ส่งมาหลายปานใดล่ะงวดนี้
วาย ก็พอได้ตัดดอกเพิ่นอยู่
ใส่เงิน
สิมาใส่เงินหม่องใดเดี๋ยวนี้นะเขาบ่ส่งแล้วเงินสดนะเขาบ่ใส่กันแล้ว
เอา ว่าใส่เงินสดแล้วสิส่งทั้งไหนธนนัตฉันบ่
โอ้ยเจ้าเนี่ยกระเทาย้อนเกิดโดนซื่อๆเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้นะเขาโอนเงินน่ะพร้อมเพย์น่ะนะ
อีหยังพร้อมเพของมึง มันสิเพสิมางอีหยัง
โอ้ยมันสิเพสิมากมาได้พร้อมเพย์ได้ไหมโอนเงินน่ะนั่นทางทีวีโทรทัศน์พัดลมน่ะนะ
โอ
โอ้
้
ยก็เว้าไปทัวนะเจ้า
ย
โอ้
ก็ได้
โอ้ทางโทรศัพท์ติลานั่นแต่ร้านหน่อยก็ยังหู้
แต่สั่นคือบ่โอนทั้งตู้เย็นโลดสั่น
ดีแล้วบ่โอนทั้งเครื่องซักผ้านั่น เจ้าก็ได้
ยายเล็ก
จ้า
ตอนนี้น่ะ เฮาก็พ่อมีเงินที่สิใส่หนี้ใส่สินตัดดอกเพิ่นลงไปได้จักน้อยหนึ่ง ตอนนี้อีหลาสองคนน่ะ ไปโรงเรียนหลาอยากได้หยังบ่ลูกหลา
จ้าแม่ ดวงเดือนนะอยากได้ชุดนักเรียนใหม่ๆงามๆแน่ชุดดวงเดือนนะกับน้องมึงดูทั้งขาดทั้งเก่าซื้อให้ใหม่ในด้าจ้าแม่เด้อ
โอ้ยเอื้อยก็ใส่โตเก่านี่ล่ะเบิ่งน้องแห่งขาดคักทั้งสุดนักเรียนทั้งสุดเล่น
ลาลา ลา มาหาป่านี่มาหาป่านี่สิเว้าหยังสู่ฟัง
รองเท้าก็ขาด
อีหลาไปหาป้าไปขอเงินน้ำป้าเด้อ
อีหลาอยากได้หยังลูกบอกป้ามาเลย
ป้าได้เงินแม่นบ่ป้าตอนเนี้ย
เอาอยู่กับป้าเนี่ยแล้วเงินพอมึงส่งมากกะได
เบิดแล้วบ่เงินหั่นน่ะ
อุ้ยบ่เบิดละเนาะกับพ่อเหลือใส่อยู่ดอกลูก
โอ้เอามาให้หลาขอเนี่ย
ลาขอในหลาอยากได้อีหยังลูก
หลาอยากกินขนมหลาอยากไปเที่ยวคือคนอื่นเขานั่นน่ะ
อยากกินขนมอยากไปเที่ยว
จ้า
แม่นบ่เนาะบ่แม่นอยากไปเลาะผู้ซอย
ลาอยากได้คือการเอื้อย
ฮะ
อยากได้โทรศัพท์ใหม่
อยากได้โทรศัพท์ไหม
จ้า
อีหลาอยากได้รุ่นใดลูก
อยากได้ Oppo
อีหยังเกาะ
Oppo
Oppo
จ้า
โอ้
อีหลาอยากได้ Oppo อีหลาอะไรล่ะขันอีนั่งนั่นอยากได้ Oppo อีหลาเอาเครื่องนี่ซะแม่ป้าจะซื้อให้ลูก
เอาอีหยังล่ะป้า
ไอโฟน
โอ้ย
โอ้ย
ไอโฟนสนอกป้า
ฮะ
ไอโฟน
โอ้ไอโฟนตี
แม่นมาโพสไก่
สิไปซื้อหยังแพงให้ลูกแท้ให้หลานแท้ซื้อเครื่องละพันสองพันกับพ่อเงินแห่งบ่มี
โอ้ยเครื่อง
ไอโฟนเนี่ยหูบ่เครื่องเท่าใด
เท่าไหร่
25,000 26,000ล่ะ
25,000 26,000ใครมีเงินก็ซื้อให้หลานได้
เอา
บ่แม่นเจ้าใด
กับประหยัด
บ่แม่นเจ้าใดเพราะสิมาใส่โทรศัพท์เสื้อจังสี่นอกเกียร์นอกประแดกดูหันนั่น
แม่นอยู่ป้าซื้อโลดสำนีนึง
เออ
แท็บเล็ตก็ได้ได้ป้าเอาไปใส่ในการเรียนก็ได้แม่นจ้ะป้า
แท็บเล็ตติ เออ ถ้าพอมึงส่งมาให้อีกก็ลาป้าสิเบิ่งให้ก็จังซื้อแท็บเล็ตดอก
จังสละลาเอ้ย
โอ้ย
คือป่าวานล่ะช่วงเนี่ย ขันเฮาพ่อประหยัดได้กับประหยัดสกอนทั้งค่าน้ำค่าไฟหนี้สินหลายๆอย่าง เนาะบัวลอย
ลูกหลา คันอยากได้เสื้อผ้าใหม่อะ ก็ให้ป้าเล็กพาไปซื้อเด้อแต่ว่าอันโทรศัพท์ iPhone อัน Oppo นั่นเอาไว้ซะก่อนเนาะลูกเนาะ
จ้าแม่
ให้อีพ่อโอนเงินมาให้เดือนหน้าให้มันเก็บได้หลายๆใส่หนี้เพิ่นให้ลดเหลือหน่อยๆลงอีแม่สิให้ป้าเล็กพาไปซื้อเด้อลูกเด้อ
จ้า
จ้า
บอกง่ายๆฟังความตัว
ถ้าเอาบรรลุนก็ได้เนาะลูกเนาะถ้าอีพ่อส่งมาเอาจังเอา
จ้า
คันสั้นน่ะป้าเล็กกับพาหลานน่ะไปซื้อของเด้อมื้อนี้เด้อเฮาก็ไปนำกันเบิดซุคนนี่ล่ะไปเบิ่งซอยกัน
จ้า
บ่ร้อยก็อยากไปย่างตลาดคือกันจ้า
ไปตลาดตะลี่น่ะบ่
เฮาสิได้ชุดนักเรียนใหม่แล้วเอื้อย
เที่ยว ไปเที่ยวพร้อม
จ้า
ไปเที่ยวพร้อม
จ้า
แม่น
อีหล่าอยากไปเที่ยวห่างติลูก
อ้ายไปนำหมู่
โลตัสก็ได้ดอกป้า
ไปรถตัดไปห่างดี
ปานนั่นบ่
แม่น
กว่า <laughs> เออ
บ่ไปห้างก็ได้ซะนะ
เดี๋ยวลุงสิไปนำคือกัน
ห่างหนูซิ่ง
อีหยังห่างสิ
ไปอ้ายปะไปนำกันนี่ล่ะเบิดซุคนนี่ล่ะปะ
ปลาไป
เร็วๆเดี๋ยวมันสิบ่ได้ไป
ขอบคุณแฟน อันเหลือล้น ที่ติดตามผลงานอยู่หน้าห้านบ่ลืมง่าย เบิ่งบ่เปิดบ่นายทั้งหญิงชายอายน้องมาจองมองตั้งแต่เว้น ตลอดซุ้มนักเต้น ตลกผ่านรายการเพลงดนตรีจัดยาวสลับลำเลือง เป็นลำเวียงเสียงเล่มอ่อนช่วงทำนองบางตอนดัดแปลงร้องเป็นของใหม่ พี่น้องเอาใจใส่เคยได้ฟังตั้งแต่กี้มาเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไป อนุรักษ์สืบไว้ให้ทันยุคทันสมัยแต่บ่ไล่ของเดิมบัดแต่งเติมขั้นเสริมสอน สาธุเด้อ ผมขอวอนขอไหวพวกพี่น้องทั้งหลายเอื้อยอ้ายผู้มองลำอย่าสู่ฝ้าวเหยียบย่ำผมก็คือลูกเต่าให้ซุ้มเจ้าได้สั่งสอน ถ้าผมลำและฟอน มันบ่อ่อนผิดตาบอกผมมาเด้อครับสิซอยปรับปรุงแก้ เลือดอีสานขันโดยแท้ผู้ใดมารังแก่เฮาควรแก่ดูแลซอย อย่าเฝ้าไหลลืมปล่อย ลูกเขานี้ ยวขอเกี่ยวมาอัน หักกันล้วน มวนยา ลืม แฟนฟัง เอ่ย
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ